สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาไขความลับของพีระมิดกัน เอ๊ะ แต่ไม่ใช่เรื่องประวัติศาสตร์อะไรแบบนั้นนะ อันนี้เป็นคณิตศาสตร์ล้วนๆเลย เราจะมาดูกันครับว่าไอ้เจ้าพื้นที่ผิวของมันเนี่ยเขาคำนวณกันยังไง ไล่ไปตั้งแต่แบบง่ายๆเลยนะ ไปจนถึงโจทย์ที่มันซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเราจะวัดพื้นที่ผิวทั้งหมดของพีระมิดเนี่ย เราจะทำยังไง ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สมมุติว่าเราเป็นสถาปนิกยุคโบราณเลยนะ ต้องคำนวณว่าจะต้องใช้หินมาแปะผิวพีระมิดเนี่ย ต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่กันแน่ คำถามนี้น่าสนใจมาก และนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ตัวพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันก่อนเลย ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ การที่เราจะเข้าใจว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างเนี่ยถือเป็นกุญแจดอกแรกเลย คำว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ตรงตัวเลยครับ มันก็คือพื้นที่ของทุกๆ ด้านมารวมกัน ง่าย ๆ แบบนั้นเลย ลองนึกภาพว่าเราคลี่พีระมิดออกให้มันแบนๆเป็น 2 มิติเหมือนในรูปนี้นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อ มันก็คือฐานสี่เหลี่ยม 1 อันกับหน้าสามเหลี่ยมอีก 4 อันมาประกอบกันนี่เอง แล้วพอเราเห็นภาพแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็ได้สูตรหลักที่เราจะใช้กันในวันนี้เลย ง่ายมากๆจำไว้ให้ดีเลยนะครับว่า พื้นที่ผิวทั้งหมดเนี่ยมันก็เท่ากับพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้าง แค่นี้เลย นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลย เป็นโจทย์แบบ basic basic ที่ให้ข้อมูลเรามาครบทุกอย่างเลยครับ เรามาดูโจทย์ข้อแรกกัน โจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะ มีพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวด้านฐานคือ 10 เซนติเมตร และที่สำคัญเลยนะครับ เขาให้สูงเอียงมาแล้วด้วย คือ 12 เซนติเมตร โอ้โห ข้อมูลครบแบบนี้สบายเลย พร้อมลุยครับ โอเค เริ่มจากส่วนที่ง่ายที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือพื้นที่ฐานนั่นเองครับ เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับ เราก็แค่เอาด้านคูณด้าน ก็คือ 10คูณ10 ได้ 100 ตารางเซนติเมตร สบายๆเลยครับ ส่วนนี้ ต่อมานะครับ มาดูพื้นที่ผิวข้างกันบ้าง สูตรมันคือเศษ1ส่วน2คูณกับความยาวรอบรูปฐาน แล้วก็คูณกับสูงเอียง อ่ะ ความยาวรอบรูปฐานของเราเนี่ยด้านละ 10 มี 4 ด้าน ก็เป็น 40 เซนติเมตรใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2คูณ 40 คูณ 12 คำนวณออกมาปุ๊บ ได้ 240 ตารางเซนติเมตรครับ และแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็แค่นำสองส่วนนี้มารวมกันครับ เอาพื้นที่ฐาน 100 มาบวกกับพื้นที่ผิวข้างอีก 240 คำตอบสุดท้ายสำหรับด่านแรกของเราก็คือ 340 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยเนาะถ้าข้อมูลมันมาครบๆแบบนี้ เอาละครับ ทีนี้เรามายกระดับความท้าทายขึ้นไปอีก step หนึ่งกันดีกว่า ทีนี้ครับลองมาดูโจทย์ข้อที่ 2 กัน จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือความแตกต่างของข้อมูลที่ให้มา ลองสังเกตดีๆนะครับ โจทย์ข้อแรกให้สูงเอียงมา แต่โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาให้สูงตรงมาแทน อ้าว แล้วไอ้เจ้าสูงเอียงที่เราต้องใช้ในสูตรล่ะ มันหายไปไหน แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะครับ เมื่อค่าที่เราต้องการมันหายไป ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเรามีเครื่องมือลับที่จะมาช่วยไขปริศนานี้ได้ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะหาไอ้เจ้าสูงเอียงที่เราต้องการเนี่ย จากข้อมูลที่เรามีอยู่ได้ยังไงกัน และเครื่องมือลับที่ว่านั่นก็คือแต่แดนแตนทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเองครับ ผมว่าหลายคนน่าจะร้องอ๋อกันเลยทีเดียว คุ้นๆกันใช่ไหมครับ สำหรับคนที่ไม่คุ้นนะครับ ทฤษฎีบทนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่า ถ้าเรามีสามเหลี่ยมมุมฉากนะ เราจะสามารถหาความยาวของด้านที่เราไม่รู้ค่าได้ ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับพีระมิดเรา ลองมองภาพตามนะครับ ถ้าเราผ่าพีระมิดดูข้างในเนี่ย เราจะเห็นว่าสูงตรง ครึ่งหนึ่งของความยาวฐาน และสูงเอียง มันประกอบกันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก พอดีเป๊ะเลย อ่ะ พอเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็เข้าทางเราเลย มาแทนค่ากันเลยครับ ด้าน A ของเราก็คือสูงตรง ซึ่งก็คือ 6 ส่วนด้าน B ก็คือครึ่งหนึ่งของฐาน ฐานยาว 16 ครึ่งหนึ่งก็คือ 8 ใช่ไหมครับ แทนค่าลงไปในสูตร a กำลัง2บวก b กำลัง2เท่ากับ c กำลัง2ก็จะได้เป็น 6กำลัง2บวกกับ 8กำลัง2 36บวก 64 ได้ 100 เป๊ะๆเลย ถอด square root ของ 100 ออกมา เราก็ได้สูงเอียงหรือ L ของเราเท่ากับ 10 เซนติเมตรแล้วครับ เยี่ยมเลย โอเค ในที่สุดเราก็ได้ชิ้นส่วนที่หายไปมาแล้วนะครับ พอเราได้สูงเอียงมาแล้วเนี่ย ที่เหลือก็หมูเลยครับ กลับไปทำเหมือนโจทย์ข้อแรกได้เลย มาคำนวณส่วนที่เหลือให้เสร็จกันดีกว่า เริ่มที่พื้นที่ฐานก่อนเลย 16คูณ16 ได้ 256 ตารางเซนติเมตร ต่อมาก็พื้นที่ผิวข้าง สูตรเดิมเลย เศษ1ส่วน2คูณความยาวรอบรูปฐาน ซึ่งก็คือ 16คูณ4ได้ 64 แล้วก็คูณกับสูงเอียงที่เราเพิ่งหามาได้ตะกี้ คือ 10 คำนวณออกมาก็จะได้ 320 สุดท้ายก็เอา 256 มาบวกกับ 320 เราก็จะได้คำตอบสุดท้ายสำหรับโจทย์ข้อที่ 2 นี้คือ 576 ตารางเซนติเมตรนั่นเองครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างโจทย์ระดับที่ 1 กับระดับที่ 2 จะเห็นเลยว่าโจทย์ที่มันดูเหมือนจะยากขึ้นเนี่ย จริงๆ แล้วมันก็แค่เพิ่มขั้นตอนตามหาข้อมูลที่หายไป หรือในที่นี้ก็คือการหาสูงเอียงเข้ามาแค่นั้นเอง พอเราหาไอ้ตัวนี้เจอแล้ว ที่เหลือก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ และนี่ก็คือข้อคิดสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้เลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วโจทย์ที่ดูซับซ้อนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่โจทย์ง่าย ๆ ที่มีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอีกแค่ step เดียวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาที่ดูยุ่งยาก อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ลองมองดีๆ อาจจะมีทางแก้ง่าย ๆ ซ่อนอยู่ก็ได้ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า แล้วรูปทรงสามมิติอื่นๆ ล่ะ อย่างเช่นทรงกรวยหรือว่าทรงกระบอก มันจะมีเทคนิคหรือมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในการคำนวณแบบนี้อีกหรือเปล่า นั่นก็เป็นเรื่องที่น่าไปค้นหาคำตอบกันต่อนะครับ